สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fourthernize Cooking ในครั้งนี้ผมจะมาทำอาหารที่มีชื่อว่า อาเงะดาชิโดฟุ หรือเต้าหู้ทอดสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ โดยแต่ละคนก็จะมีเทคนิคในการทำเมนูนี้ในแบบของตัวเอง สูตรของผมก็จะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะตัวแป้ง เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นผมจะทำขิงขูดแล้วก็หัวไชเท้าขูดเตรียมเอาไว้นะครับ ปริมาณก็เอาตามที่ชอบเลย หลังจากนั้นก็ไปหั่นเครื่องกันเลยครับ ส่วนใหญ่แล้วเวลาผมทำอาเงะดาชิโดฟุ ผมก็จะใช้พริกหยวก มะเขือม่วง แล้วก็เต้าหู้คินุนะครับ ผักที่จะใช้ทอดเนี่ยถึงจะบอกว่าหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ แต่ว่าเอาให้ใหญ่หน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าทอดแล้วมันก็จะเหี่ยวลงไปอีก เพราะฉะนั้นพริกหยวกผมก็จะหั่นครึ่ง แล้วก็เอาไส้ออก เท่านั้นก็พอแล้วครับ ผมใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์กับแป้งข้าวโพดผสมกันนะครับ โดยผมจะใช้แป้งข้าวโพดมากกว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ประมาณครึ่งนึง หรือถ้าหากว่าใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งทัพพี ผมก็จะใช้แป้งข้าวโพดหนึ่งทัพพีครึ่งครับ จากนั้นก็ผสมน้ำลงไป ให้มีความเหนียวข้นประมาณนี้นะครับ เต้าหู้ที่ใช้ทำอาเงดาชิ ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นเต้าหู้คินุกัน หั่นออกมาเป็นแปดส่วนนะครับ มะเขือม่วงกับพริกหยวก ผมใช้ไฟค่อนข้างแรงในการทอด ทอดไม่ต้องนานครับ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีก็พอ สามารถทอดได้ทั้งแบบจุ่มแป้งแล้วก็ไม่จุ่มแป้งครับ แบบที่ไม่จุ่มแป้งเนี่ย ผิวก็จะตึงๆ แล้วก็มี texture อร่อยไปอีกแบบ แต่แบบที่จุ่มแป้งก็จะหอมอร่อยไปอีกแบบนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำตามแบบที่ชอบกันได้เลย แต่ถ้าจุ่มแป้งเนี่ยคงต้องทอดนานหน่อยนะฮะ ก็ทอดไปจนกว่าแป้งจะกรอบ จากนั้นก็มาถึงคิวเต้าหู้แล้วฮะ คลุกแป้งให้ทั่วแล้วนำลงทอดได้เลย ใช้ไฟกลางถึงกลางสูงนะครับ โดยว่าเราใช้แป้งข้าวโพดผสมแป้งสาลีอเนกประสงค์สีก็จะไม่เปลี่ยนมากนะครับ ไม่ต้องรอให้แป้งเปลี่ยนสีเข้มก็ได้ แต่ว่าถ้าหากว่าใครชอบแป้งสีเข้ม และความกรอบที่ยั่งยืนกว่านั้นหน่อย จะทอดให้แป้งสีเข้มขึ้นก็ได้ครับ เต้าหู้ชุบแป้งทอดหมดทุกอันนะครับ ส่วนมะเขือม่วงแล้วก็พริกหยวก บางชิ้นก็จะทอดเปล่าๆ บางชิ้นก็จะชุบแป้งทอดนะครับ ที่จริงแค่โรยเกลือก็อร่อยแล้วนะครับเนี่ย ด้วยความที่แป้งเหลือ ครั้งนี้ผมจะใส่ปลาแซลมอนลงไปทอดด้วยนะครับ เป็นสาเกโนะอาเงดาชิไปเลย เอาล่ะ อย่างสุดท้ายที่ต้องทำก็คือน้ำซอสครับ ใช้โชยุ มิริน สาเก อย่างละเท่าๆกัน ครั้งนี้ผมใช้อย่างละสามช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าสามช้อนโต๊ะ ผงน้ำสต๊อกดาชิ ก็ใช้ประมาณค่อนช้อนชาก็พอครับ อุ่นให้เดือดเพื่อให้แอลกอฮอล์ระเหย จากนั้นก็เติมน้ำให้เจือจาง ชิมรสชาติให้อ่อนลงตามระดับที่ชอบได้เลยครับ จากนั้นก็ปิดไฟแล้วมาจัดจานกันดีกว่า วิธีการเสิร์ฟอาเงดาชิโดฟุเนี่ย ตามปกติแล้วก็จะเสิร์ฟแยกเป็นจานเคียงในเซตอาหาร คนละจานนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสไตล์ไทยๆ จะใส่เป็นจานใหญ่ๆ แล้วใช้เป็นกับข้าวอย่างหนึ่งก็ได้ครับ ประมาณนี้นะฮะ จานเล็กๆสำหรับหนึ่งที่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปลาแซลมอน ราดน้ำซอสลงไปให้ชุ่ม อย่างที่เห็นนะครับว่าพอราดน้ำซอสลงไป ความกรอบก็จะหายไประดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นควรจะรีบกินหน่อยนะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนที่ไม่ซีเรียสกับความกรอบนะครับ บางคนเนี่ยเลือกที่จะแช่เอาไว้นานๆ เพื่อให้ตัววัตถุดิบอย่างเต้าหู้ ค่อยๆซึมน้ำซอสดาชิเข้าไปในตัวเนื้อ เวลากินเนี่ยมันก็จะได้ความหอมทอด แต่ก็จะไม่ได้ความกรอบ แต่สิ่งที่แลกมาก็คือกลิ่นน้ำซอสที่เข้าไปถึงเนื้อในของเต้าหู้ อร่อยไปอีกแบบนะครับ และอันนี้ก็คือแบบจานใหญ่กินตรงกลางครับ ความหอมของการทอด และน้ำซอสที่หอมกลิ่นสาเกและปลาแห้ง ผสมกันได้อย่างลงตัว กลายเป็นเอกลักษณ์ของเมนูนี้นะครับ สัมผัสภายในเนื้อของเต้าหู้ที่นุ่มละลายในปาก ก็ช่วยชูรสให้เมนูนี้เป็นเมนูโปรดของใครอีกหลายๆคนเลยล่ะ และนี่ก็คืออาเงดาชิโตฟุ หรือเต้าหู้ทอดสไตล์ญี่ปุ่น และซาเกโนะอาเงดาชิครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเมนูในวันนี้ ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับครั้งนี้ Fourthernize Cooking ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ